สัปดาห์ที่แล้วเราฉลองวันการเป็นขึ้นจากความตายขององค์พระเยซูคริสต์ไปนะคะ แล้วก็สำหรับหญิงก็ยังอยู่ในอารมณ์เดิมอยู่นะคะ เพราะว่าเรื่องของการเป็นขึ้นจากความตายขององค์พระเยซูคริสต์เป็นเรื่องสำคัญที่ยิ่งเราได้ศึกษาได้เข้าใจได้มองเห็นภาพมากยิ่งขึ้น และนำมา ใช้นำมาระลึกอยู่เป็นประจำ มันจะเกิดผลเป็นอย่างมากในชีวิตของเราจริงๆนะคะ มากกว่าการที่เราจะนึกแค่ว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรารับความรอดแล้ว วันหนึ่งเราจะไปสวรรค์ สวรรค์จะเป็นยังไงนะ นั่นคือภาพความหวังที่งดงามที่เราทุกคนต่างก็ต้องการจะไปถึงอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้เราอยากจะมีประสบการณ์ และอยากจะเข้าใจ แล้วก็อยากจะซาบซึ้งมากขึ้นนะคะ ในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำให้กับเรา ดังนั้นเดี๋ยวเราจะดูด้วยกันนะคะ ในอิสยาห์บทที่ 53 นะคะ อิสยาห์บทที่ 53 ข้อตั้งแต่ข้อ 1 เลยละกันนะคะ อิสยาห์บทที่ 53 ตั้งแต่ข้อ 1 ได้บอกว่า ใครเล่าจะเชื่อสิ่งที่เราทั้งหลายได้ยิน พระกรของพระเจ้าได้ทรงสำแดงแก่ผู้ใด เพราะท่านได้เจริญขึ้นต่อพระพักตร์พระองค์อย่างต้นไม้อ่อน ท่านตรงนี้หมายถึงองค์พระเยซูคริสต์ ได้เจริญขึ้นต่อพระพักตร์ของพระเจ้าอย่างต้นไม้อ่อน ค่อยๆเติบโตขึ้นนะคะ และเหมือนรากแตกหน่อออกมาจากพื้นดินแห้ง นี่เป็นการเปรียบเทียบถึงองค์พระเยซูคริสต์ ท่านไม่มีรูปร่างหรือความสวยงาม ซึ่งเราทั้งหลายจะมองท่าน และไม่มีความงามที่เราจะพึงปรารถนาท่าน ข้อ 3 บอกว่าท่านได้ถูกมนุษย์ดูหมิ่นและทอดทิ้ง นี่หมายถึงองค์พระเยซูคริสต์ที่เมื่อพระองค์มาถึงแล้วในวันที่พระองค์ทรงถูก จับทรงถูก ปรามาสเอาไว้นะคะ และถูกทอดทิ้งแน่นอนพอถึงวันนั้นหลายๆคนที่เคยติดตามพระองค์ก็ทำหน้าที่เป็นกรีกมุงโรมมุงนะคะ แค่ยืนดูอยู่เฉยๆ ไม่แสดงตนไม่แสดงตัวอาจจะรู้สึกไม่ใช่แล้วคนนี้ทั้งๆที่เคยติดตามมา หรือแค่รู้สึกอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือบางคนอาจจะรู้สึกสงสารพระองค์แต่ก็ไม่อยากจะ วิ่งโผล่เข้าไปตรงนั้นเพื่อเข้าไปช่วยหรือไปทำอะไรทั้งสิ้น ดังนั้นพระองค์จึงถูกทอดทิ้ง และเป็นคนที่รับความเจ็บปวด แน่นอน พระองค์ถูกโบยตี พระองค์ถูกตรึง และคุ้นเคยกับความเจ็บไข้ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าพระองค์ป่วยบ่อย ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งพระองค์ไม่สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตอย่างมีสุขภาพที่ดีได้แต่พระองค์คุ้นเคยกับความป่วยไข้ตอนที่พระองค์ทรงถูกโบยตีรอยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระองค์ นั่นเองนะคะพระคัมภีร์บอกว่าทำให้เราหายโรค เมื่อแส้ ถูกปักลงไปบนหลังพระองค์ถูกตีแล้วก็เคี่ยวสัตว์แล้วก็เศษของคมปักไปบนหลังของพระองค์แล้วก็ชากกระตุกหนังของพระองค์ขึ้นมานั่นคือพระองค์รับเพราะเห็นแก่ความป่วยไข้ของเราให้เราหายจากความป่วยไข้เหล่านั้นพระคัมภีร์ถึงบอกว่าพระองค์คุ้นเคยกับความเจ็บไข้และพระองค์รับทุกโรคไปตอนนั้นด้วยนั่นหมายถึงโรคโควิด -19 ด้วยเช่นเดียวกันและขอบคุณพระเจ้าถ้าพระเยซูเสด็จมาเร็วเราได้ขึ้นไปบนสวรรค์นะคะแต่ถ้าพระองค์ยังไม่มาในช่วงอายุของเราความป่วยไข้อื่นๆที่มันจะเข้ามา พระองค์รับไปหมดแล้วด้วยชื่อใหม่จะชื่ออะไรก็แล้วแต่ พระองค์ได้ทรงจัดการไปหมดแล้ว และดังผู้หนึ่งซึ่งคนทนมองดูไม่ได้ สภาพของพระเยซูตอนนั้นคนจำไม่ได้เลย สภาพที่พระองค์โดนหนามเอามาทำเป็นมงกุฎแล้วก็กดลงไปบนศีรษะถูกโบยตีถูกทรมานถูกทำหลายต่อหลายอย่างต่อพระองค์มันเป็นสภาพที่หลายคนมองแล้วจำไม่ได้ว่าเป็นพระองค์ ท่านถูกดูหมิ่นและเราทั้งหลายไม่ได้นับถือท่าน คนหลายๆคนที่มารู้จักพระองค์ภายหลังก็ดูหมิ่นพระองค์แล้วก็บอกว่าก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่ไม่ได้มีเกียรติมีสง่าราศีอะไรไปเกิดอยู่ในรางหญ้า ตอนที่ตายก็ไม่ได้ตายดีหลายคนบนโลกมนุษย์ได้ดูหมิ่นพระองค์เอาไว้อย่างนั้นไม่ได้นับถือในพระองค์ข้อ4บอกว่าแน่ทีเดียวท่านได้แบกความเจ็บไข้ของเราทั้งหลายและหอบความเจ็บปวดของเราไปกระนั้นเราทั้งหลายก็ยังถือว่าท่านถูกตีเพราะพระเจ้าทรงโบยตีและข่มใจ พระองค์โดนเพื่อเราแต่เรากลับบอกว่าพระองค์ผิดเองนั่นแหละ ไม่ใช่เพราะเราหรอกที่พระองค์โดนเพราะพระเจ้าอยากลงโทษพระองค์หลายคนไปพูดถึงพระองค์อย่างนั้นคนเราถ้าไม่ผิดจะโดนได้ยังไง ใช่ไหมคะหลายคนเอาไปพูดอย่างนั้นแต่จริงๆที่พระองค์ยอมถูกโบยตีพระองค์เห็นหน้าเราณเวลานั้น พระองค์นึกถึงเราตอนที่พระองค์ถูกตรึงพระองค์ถูกตรึงเพราะเราตัวเราเอง พระองค์ถึงได้ยอมพระองค์นึกถึงเราและพระองค์ยอมขนาดนั้น นั่นคือความรักที่พระองค์มีให้ แต่หลายคนกลับไปมองว่าไม่ใช่ฉันหรอกฉันเป็นคนดีที่พระองค์โดนน่ะโดนเพราะว่าตัวเองทั้งนั้นออกไปประกาศว่าตัวเองเป็นกษัตริย์ไงออกไปบอกว่าตัวเองเป็นบุตรของพระเจ้าก็เลยโดนขนาดนั้นพระเจ้าก็ต้องลงโทษนี่คือคำพูดที่มนุษย์พยายามจะลดความเป็นพระเจ้าของพระองค์ลงและลดค่าความรักของพระองค์ลงให้เหลือศูนย์แค่นั้นเอง แต่ว่าไม่ใช่พระคัมภีร์บอกแล้วนะคะข้อ5แต่ท่านถูกบาดเจ็บเพราะความทรยศของเรา ที่พระองค์โดนขนาดนั้นเพราะตัวเรา มนุษย์ทุกคนนะคะไม่ต้องชี้นิ้วไปที่คนอื่นเลยพระองค์บาดเจ็บเพราะหญิง เพราะหญิงทรยศต่อพระองค์พระองค์ทรงฟกช้ำเพราะความบาปผิดของหญิงเอง ที่พระองค์ทรงถูก หอกแทงที่สีข้างนั่นเป็นเพราะหญิงทรยศต่อพระองค์เพราะหญิงผิดบาปต่อพระองค์ เป็นเพราะเราทุกคนทำผิดบาปนั่นเองท่านฟกช้ำเพราะความบาปผิดของเราการตีสอนอันจะทำให้เราทั้งหลายสมบูรณ์นั้นตกแก่ท่าน จริงๆแล้วหญิงเป็นคนที่ควรจะถูกโบยตีและถูกสอนอย่างหนักเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ขึ้นแต่พระเยซูรับแทนหญิงไว้แล้วรับแทนคุณไว้แล้วที่ท่านต้องฟกช้ำก็ให้เราหายดี เราทุกคนได้เจิ่นไปเหมือนแกะเราทุกคนต่างได้หันไปตามทางของตนและพระเจ้าได้วางลงบนท่าน การหลงหนีหายการทิ้งทางพระองค์การเลือกทำตามใจชอบการเป็นอิสระทำอย่างใจต้องการทั้งหมด ที่เราทำพระเจ้าได้ส่งเอาความผิดตรงนี้ไปวางไว้บนองค์พระเยซูคริสต์ เป็นความบาปผิดของเราทุกๆคน และขอบคุณพระเจ้านะคะพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายดังนั้น หลายๆคนเมื่อมองว่าเนี่ยพระเจ้าไม่เข้าใจฉันหรอกแล้วก็ฉันทนไม่ได้มีคนมาโพสต์ด่าฉันงั้นฉันด่ากลับเนี่ยไม่มีคนสนใจฉันเลยมีคนเอาฉันไปว่าร้ายมี คนทรยศหักหลังมีคนเลื่อยขาเก้าอี้ฉัน มีคนปองร้ายฉันพระเจ้าไม่เข้าใจหรอกฉันมีอาการโรคนั้นโรคนี้พระองค์ไม่เข้าใจหรอกไม่ใช่เลยพระองค์ทรงเข้าใจทุกๆอย่างพระองค์ทรงโดนทุกๆอย่างคุณลองนึกดูนะคะว่า พระองค์เป็นผู้ที่ทำการอัศจรรย์มากมายบนโลกใบนี้แต่เกิดอะไรขึ้นเมื่อถึงวันที่เขาจับพระองค์ไป พวกเขาปฏิเสธพระองค์และเหยียดหยามพระองค์เยาะเย้ยพระองค์พระองค์ช่วยเหลือคนมากมายไม่เคยปฏิเสธใครเลยแต่คนเหล่านั้นบอก <laughs> กษัตริย์เหรอกษัตริย์ของอิสราเอลเหรอเอาป้ายมาแปะไว้ให้กษัตริย์เป็นยังไงล่ะวิ รอพระองค์ปฏิเสธพระองค์ ต่อมานะคะ พระองค์เป็นผู้ที่บริสุทธิ์สมบูรณ์ที่สุดแต่พระองค์ก็ทรงถูกโบยตี และถูกหันหนีจากพระเจ้าเพื่อเรา ดังนั้นพระองค์เข้าใจดีเวลาเราบอกว่าเนี่ยดูสิว่า ฉันไม่ได้ทำผิดสักหน่อยทำไมเขามาทำอย่างนี้กับฉันพระเจ้าไม่เข้าใจหรอกพระองค์เกินกว่าจะเข้าใจซะอีกนะคะ พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าแต่พระองค์โดนอะไรบ้างถูกทำให้หน้าอับอายขายหน้าและถูกถมน้ำลายใส่ บางครั้งเราคิดว่าบางคนเขาหยามเราเขาแหย่เราเขาว่าเราแล้วเราขายหน้าเหลือเกิน ลองดูว่าพระองค์ขายหน้าขนาดไหน พระองค์ทรงทำแต่สิ่งที่ดี พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า แต่คน ทำให้พระองค์ ในภาพที่เราเห็นทุกวันนี้นะคะ เป็นภาพที่มีความปราณีแล้ว คือองค์พระเยซูคริสต์ทรงอยู่บนไม้กางเขนแบบที่ยังมีผ้าอยู่ แล้วก็ถูกลากไปตามที่ต่างๆ แต่ในพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงถูกเอาผ้าออกหมดนะคะ พระองค์ทรงถูกหยามขนาดนั้น และยังมีคนมาถ่มน้ำลายใส่พระองค์ด้วย และลองดูว่าบางคนบอกว่าเนี่ยฉันไม่ได้ผิดแต่มีคนทำร้ายฉัน พระองค์เคยทำอะไรผิดบ้าง ไม่เคยทำผิดเลยทั้งชีวิต แต่มีคนมาตบพระองค์ มาเฆี่ยนตีพระองค์ และเป็นยังไงพระองค์ทรงยอม พระองค์ไม่เคยปกป้องตัวเองเลย ทั้งที่มีคนมาหยามพระองค์ มาลูเกียรติพระองค์ มาเยาะเย้ยพระองค์ พระองค์ไม่เคยลุกขึ้นมาแล้วพยายามจะบอกว่า รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร พระองค์ไม่ทำเช่นนั้น พระองค์ เป็นคนที่ต้องอยู่โดดเดี่ยว และถูกแยกออกจากบุคคลที่พระองค์ทรงรักยิ่ง เมื่อพระองค์ทรงถูกตรึงบนไม้กางเขน และ เมื่อถึงวันนั้นทุกคนเหมือนกับจะละทิ้งพระองค์ไปหมด ได้แค่ยืนดู ไม่สามารถที่จะเข้าไปทำอะไรได้เลย นั่นคือความรักที่พระเจ้ามีให้กับเรา ดังนั้นการที่พระองค์ทรง ยอมถูกกระทำขนาดนั้น นั่นเป็นเพราะเราแท้ๆ และเราก็เคยหันหนีออกจากพระองค์ แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจ และไม่ได้ซาบซึ้งถึงความรักของพระองค์ แต่เรากลับเป็นบุคคลหนึ่งที่ งองแง และบอกว่าพระเจ้าดูเขาแกล้งลูกสิ พระองค์ดูสิว่าเขาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้กับลูก พระองค์ไม่เข้าใจเลยเหรอ พระองค์อยู่ที่ไหน พระเจ้าลูกอยากได้กระเป๋าใบใหม่เพื่อนได้แล้ว แต่ทำไมลูกยังไม่ได้ พระองค์ไม่สนใจลูกเลยเหรอว่าลูกจะเข้าหน้ากับคนอื่นไม่ติด พระเจ้าเขาได้รถใหม่แล้ว ลูกยังขับคันเก่ามาตั้งหลายปี พระองค์ไม่สนเหรอว่าพระเกียรติของพระองค์จะถูกลูบ บางทีเราก็เล่นเกมนี้กับพระองค์ งอแงเล่นๆกับพระองค์ และเข้าใจว่าสิ่งที่เราโดนเนี่ย พระองค์น่าจะสนใจหน่อย น่าจะเห็นใจหน่อย ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสนพระทัยมาก และพระองค์ทรงจัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้กับเราล่วงหน้า ก่อนที่เราจะเกิดมาบนโลกใบนี้ซะอีก โดยผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ และพระองค์ก็ให้พระเยซูเข้ามา แล้วก็รับสิ่งต่างๆ แล้วก็มีประสบการณ์กับสิ่งต่างๆ ในแบบที่เกินกว่าที่เราจะสามารถโดนได้ เพื่อเรา และที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือพระองค์ทรง สิ้นพระชนม์ ทรงลงไปเบื้องล่างนะคะ เพื่อที่จะรับความผิดบาปแทนเรา จ่ายค่า จ้างแห่งความบาปแทนเราคือความตาย ถูกพรากจากพระเจ้า ลงไปทุกข์ทรมาน และความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อพระองค์เป็นขึ้นจากความตาย ในวันที่3ขอบคุณพระเจ้าที่ฤทธิเดชของพระเจ้าได้ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตาย และเพราะพระองค์ไม่ได้เป็นผู้ที่บาปเอง ไม่มีอะไรที่จะรั้งพระองค์เอาไว้ที่เบื้องล่างในนรกได้ ดังนั้นพระองค์เป็นขึ้นจากความตายเรียบร้อยแล้ว พระคัมภีร์สอนให้เรามีความเข้าใจในเรื่องนี้ ในอีกข้อหนึ่งนะคะ ในฟิลิปปีบทที่2 ข้อ 5 ถึงข้อ 11 ท่านจงมีน้ำใจต่อกันเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ มีน้ำใจต่อกันตรงนี้หมายถึงมีความคิดแบบเดียวกันกับพระเยซู มีความนึกคิด มีความเข้าใจ และกระทำแบบเดียวกันกับที่พระเยซูทรงมี พระองค์ผู้ทรงสภาพของพระเจ้า แต่ไม่ได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือ พระองค์ไม่ได้ถือตัว ไม่ได้ยกตน ไม่ได้ข่มคนอื่น ไม่ได้งอแง ไม่ได้โวยวาย ไม่ได้ไปเบ่งใส่ใคร แต่ได้กลับทรงสละและทรงรับสภาพทาส ทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์ และเมื่อทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้ว พระองค์ก็ทรงถ่อมพระองค์ลง ยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งความมรณาที่กางเขน นั่นคือการมรณาที่ ถูกหยามเกียรติที่สุดแล้ว ต้องเป็นนักโทษชั้นเลวสุดแล้ว ถึงจะถูกเอาไปตรึงและประจานไว้บนไม้กางเขน เหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงได้ทรงยกพระองค์ขึ้นอย่างสูง พระเจ้ายกพระองค์เพราะอะไรคะ เพราะพระองค์ไม่ได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือ แต่ทรงสละและได้ทรงยอมเชื่อฟัง นี่แหละพระเจ้าถึงยกชูได้ เราอยากให้พระเจ้ายกชูในชีวิต เราอย่าเป็นคนที่ถือตัว เราต้องเป็นคนที่ยอมเชื่อฟังพระองค์ และเชื่อฟังไม่ว่าพระเจ้าจะบอกว่า ให้เราไปทำอะไรอย่างไรก็แล้วแต่ เราเชื่อฟัง แม้ว่าเราจะรู้สึกว่าโอ้พระองค์ ลูกต้องลงไปทำระดับนั้นเลยเหรอ แต่ถ้าเราเชื่อฟังและเต็มใจ พระเจ้าจะยกชูเราขึ้น พระองค์บอกว่าถ้าเราเต็มใจและเชื่อฟัง เราจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดิน องค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงเป็นต้นแบบให้กับเราเรียบร้อยแล้ว ข้อ 9 เหตุฉะนั้นพระองค์จึงได้ทรงยกพระองค์ขึ้นอย่างสูง และได้ประทานพระนามเหนือนามทั้งปวงให้แก่พระองค์ เพื่อพระองค์พระนามนั้นทุกเข่าในสวรรค์ที่แผ่นดินโลก ใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกลงกราบพระเยซู และเพื่อทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า อันเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระเจ้า องค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงยอมทั้งหมดเพื่อเรา เพราะเรา และพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือความบาปและความตาย และพระองค์ได้ทรงเป็นขึ้นมา และลักษณะการกระทำทั้งหมดของพระองค์ และสภาพความคิดของพระองค์ และการกระทำตนของพระองค์ พระเจ้าบอกว่าให้เราเลียนแบบพระองค์ เพื่อที่เราจะมีประสบการณ์กับสิ่งดีๆที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ให้ ดังนั้นขอให้เราได้ซาบซึ้งในความรักขององค์พระเยซูคริสต์แบบนี้ในทุกๆวัน และเราจะได้มีประสบการณ์กับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงยอมทำเพื่อเรา ยอมสละเพื่อเรา เพื่อให้เราได้รับมา ดังนั้นให้เราใช้เวลานี้ขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงที่พระองค์ทรงมีให้กับเรา ขอบคุณองค์พระเยซูคริสต์ที่ได้ทรงยอมสละ และทรงยอมถูกทรมานและถูกหยามเกียรติอย่างมากมาย เพราะเราเพื่อเรา และเราได้ซาบซึ้งในสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนี้ และขอบคุณที่พระองค์ได้ทรงมีชัยเหนือความตาย พระองค์เป็นขึ้นมาใหม่ และพระนามนั้นพระองค์ได้ทรงมอบให้กับเรา และทรงยอมให้เราได้เรียกตัวเราเองว่าเป็นผู้ที่ติดตามพระองค์ คือเป็นคริสเตียน ได้เป็นผู้ที่เลียนแบบพระองค์ และเป็นตัวแทนของพระองค์ นำความรักและความดีของพระองค์ ไปแตะต้องคนทั้งหลายในโลกนี้ โดยเริ่มจากเราจะหัดรักตัวเราเองให้เป็น และให้เกียรติตัวเราเอง และทำดีต่อตัวเราเอง และยิ่งกว่านั้น เราจะให้เกียรติ เราจะรัก เราจะทำดีกับคนที่อยู่ในครอบครัวคนที่ใกล้ตัว และขยับออกไปถึงเบื้องนอกด้วย เพื่อให้คนทั้งหลายได้มีประสบการณ์กับพระองค์ และให้เขาได้กล่าวสรรเสริญและยกย่องพระองค์ในชีวิตของเขาด้วย ลูกขอบคุณที่พระองค์ทรงประทานเกียรตินี้ให้กับเรา และทำให้เราได้มาเป็นลูกของพระเจ้า และสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานรับใช้ นำความรักและความดีของพระองค์ไปบอกเล่าให้กับคนทั้งหลายในโลกได้รู้ ลูกขอบคุณพระองค์และขอสรรเสริญพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน เอเมน